ทรราชตือรัก ตอนครองใจนิรันดร์
太多不可思议的感觉流转在眼前，就在两个眼神交汇的那个瞬间，不知不觉在心中多了那一份坚决。我要守护你，穿越千百万年。我在落日山脉，飞舞到光之外，你在凌云峰，拜见美人师傅，游历碧落大陆，太多让我们记住，只有你的微笑让我屈服。我穿越未眠，只为找到命中那个你，就算经历无数腥风血雨，就算神魂群灭，就算放弃一切，我陪你一起敌对整个世界，穿越万年，只为追寻命中那个你，谁都不能阻挡我的意志。我倔强的证明，你逆天的决定，原来我们是彼此命中注定。
รบกวนท่านช่วยอธิบายหน่อยสิ แค่ออกมาฝึกประสบการณ์ต้องอลังการขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ที่ยัดกระโปรงให้ข้าชุดหนึ่งหมายความว่ายังไง อืม
อันนี้เป็นของตอบแทนให้เจ้าลั่วๆของข้า เจ้าเชิญท่านปรมาจารย์มาหาสมุนไพรจนครบร่วมพันธมิตรกับข้า เช่นนี้ตัวข้าไม่ควรตอบแทนเจ้าเหรอ อ๋อ
มั่นใจซะจริงนะ สม สมน้ำหน้าข้าเอง จะว่าไปบินมาตั้งนาน พวกเราจะไปไหนเหรอ
ถึงแล้วก็รู้เอง ที่นั่นเป็น ที่ที่เหมาะกับการฝึกประสบการณ์ พวกเราถึงแล้ว
หืม ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
อืม
โห นี่เป็นของจริงเหรอ ข้าก็นึกว่าเป็นภาพลวงตาซะอีก
ภาพลวงตาที่ไหนกันล่ะ ที่นี่คือเกาะจือจริง จะหลับไหลใต้มหาสมุทรโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำทุกหนึ่งร้อยปี ตำหนักแห่งนี้ชื่อตำหนักจือหวี มีตำราลับฝึกฝนโบราณนับไม่ถ้วน
ตำราลับเหล่านี้สุดยอดมากเลยเหรอ
อืม ตำราลับมีหลายประเภทมาก ไม่เพียงรวมเทคนิคฝึกฝนธาตุลมไฟน้ำและสายฟ้า ยังมีกฎการฝึกอบรมที่เชี่ยวชาญในการปรุงยาเหล่านี้ นามว่าตำราลับจือหวี แต่ละฝ่ายต่างไขว่คว้าแย่งชิง หากมีผู้ใดได้รับเล่มใดเล่มหนึ่งไป ก็จะนำมาซึ่งสงครามอันไร้ที่สิ้นสุด ปีนี้ตรงกับปีที่จือหวีออกทะเล คนที่มาตามหาสมบัติ ไม่ได้มีเพียงแค่พวกเรา
ฝึกประสบการณ์แบบนี้ ตรงกับที่คิดไว้เลย
เฮ้ย ม้าหลงหลินของเจ้าเนี่ยสุดยอดจริงๆเลย ลากรถอยู่คันหนึ่งเร็วกว่าพวกเราอีกไม่เจอกันนานเลยท่านทั้งสอง ข้าว่านะหนานกงที่เจ้าร้อนรนเช่นนี้คิดจะทำอะไรเหรอการมีความรักเนี่ยควรค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่เหรอหืม
ตำหนักดาวเหนือส่งเจ้ามาหาตำราลับเหรอ
ใช่โทษข้าที่เก่งเกินไป โหประตูนี้ดีนะแข็งแรงทนทานดูเหมือนจะไม่ยอมให้เข้าไปด้วย
ซูลั่ว ศิษย์พี่ ทำไมพวกเจ้ายังอยู่ด้วยกันอีก
ศิษย์น้อง เจ้าหมายความว่าอย่างไร
ตอบข้ามาซูลั่ว
อืม ข้าไม่คิดที่จะไปแล้ว
ขอเหตุผล อย่าลืมว่าเจ้ารับปากอะไรกับข้า
เหตุผลมีเยอะมาก แต่ไม่จำเป็นต้องบอกเจ้า
พี่ชายพี่ชาย
เจ้า
พี่พี่ ดูนั่นสิแม่นางที่สนามหินดั้งเดิมนี่
ชิ นางโจรสาวคอยดูเธอะวันนี้ข้าจะจัดการนางยังไง
อืมอืม
ชิ นางโจรปล้นหิน
ซูลั่ว ไม่นึกว่าเจ้าจะพูดอย่างทำอย่าง
น้องสาว อยากให้พี่ชายลงมือไหม
ศิษย์พี่ยังอยู่นะ
เฮ้ยพอได้แล้ว ที่แท้จะเปิดประตูตำหนักจือหวีได้ต้องรวบรวมธาตุพลังทางจิตวิญญาณให้ครบงั้นพวกเรามากันครบแล้วใช่ไหมมีลมไฟน้ำไม้สายฟ้าก็ครบแล้วนี่ อืม
ยังขาดอีกธาตุหนึ่ง องค์ประกอบธาตุเคลื่อนย้ายที่สูญพันธุ์ไปแล้ว
ก็สูญพันธุ์ไปแล้วจะหามาจากไหนล่ะไหนๆก็ไม่มีแล้วไม่มีก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ไหนๆก็มาแล้ว ลองดูก่อนก็ได้ เถียงกันไม่เกิดประโยชน์อะไร
ศิษย์พี่พูดถูก ลองดูก่อนแล้วกัน
เลียนแบบผู้อื่นแต่ไม่ได้เรื่อง
ฮะ ฮะ
เปิดออกแล้วเปิดออก
นี่คือ
ไม่มีธาตุเคลื่อนย้ายก็ไม่มีปัญหา
แล้ว
ตอนนี้นะเข้าไปดูให้แน่ชัดได้แล้ว
โห ที่นี่ก็สวยอยู่นะ
นายท่าน มีของพิเศษ มีของพิเศษ
อะไร จะสัมผัสถึงถั่วเยลลี่อีกเหรอ วันนี้ไม่ได้นะ
เสือ
ฮะ พี่ชาย ข้างในมืดมากเลย
ฮะ ทำไมหยุดเดินกันล่ะ กลัวความมืดกันเหรอ
เอ้า
ฮะ
อ๋อ
โอ้ ลองสังเกตดีๆสิ ทั้งสองข้างเต็มไปด้วยห้องลับที่ทำจากหิน และรูปแบบดูเหมือนจะแตกต่างกันไปด้วย ได้ยินว่าตำหนักจือหวี มีเพียงห้องลับเดียวที่ซ่อนตำราลับ ส่วนที่เหลือคือกลไกกับดัก อืม รูปภาพบนประตูเหล่านี้ หรือจะหมายถึงกลไกภายใน
พี่ชายดูสิ
ฮะ อะไร ฮะ ฮะ อะไร
ห้องลับห้องนี้ว่าชายหนึ่งหญิงหนึ่ง พี่ว่าข้างในเป็นกลไกอะไรอะ
ฮะ ยายเฮ้ยไอ้นี่อ่ะหลับตาลงซะ
ฮะ
เป็นเด็กเป็นเล็กจะถามเยอะแยะทำไมเนี่ย
พี่ชาย
เฮ้ยนี่ พอแล้วพอแล้ว พวกเราไปดูข้างหน้าบ้างเถอะ
พี่
เฮ้ย มองไม่เห็นเบาะแสอะไรเลยอะ
ถ้าให้เจ้าดูออก
เหนื่อย
เจ้าก็เป็นเครื่องตรวจจับแล้ว
หืมเครื่องตรวจจับเหรอ
ไม่มีอะไร
น้องสาวดูอะไรอยู่เนี่ยเลือกประตูที่ชอบได้หรือยัง
ฮะ เอ่อไม่ ยังเลือกไม่ได้ พวกเราลองไปดูข้างหน้ากันเถอะ
ช่างเถอะต้องพึ่งความสามารถของตัวเอง ข้าเลือกห้องนี้แล้วกัน ศิษย์พี่หนานกง พี่ตัดสินใจเลือกยังไงหืมอ้าว ศิษย์พี่หนานกง อ้าว ทำไม ทำไมนิ่งเร็วขนาดนี้ล่ะ
พวกเราเลือกบานนี้แล้วกัน
ตามเจ้าแล้วกัน
ของพิเศษ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย สุนัขนักเลงจากไหนเนี่ยรีบไสหัวไปอย่าปีนขึ้นมานะ
มันเป็นสุนัขเลี้ยงของแม่นางโจรใช่ไหม
เฮ้ยที่แบบนี้ยังพาสัตว์เลี้ยงมาอีกบ้าบอจริงๆเลย
ก็แค่สัตว์เดรัจฉาน
ถ้าเจ้ากล้าแต่ต้องมันก็ลองดู
หมายความว่าไง
สุนัขของคนอื่นไม่ใช่หน้าที่เจ้าต้องมาสั่งสอน
พอได้แล้วน่าขำจริงๆไปกันเถอะ
ของพิเศษ
ก่อน ข้างในอันตรายนะ
ของพิเศษนี่
ข้าขอบอกเจ้าอีกครั้งวันนี้จะไม่หาถั่วเยลลี่กลับเข้าที่แล้วอยู่นิ่งๆ
ลั่วๆเงยหน้าดูสิ
ข้างในห้องลับคือ ทะเลทราย
มีบางอย่างกำลังมาทางนี้
นั่น แยกย้ายไปเร็ว
หยุด ลั่วลั่ว บ้าจริงสายดูดนี่ ลั่วลั่วระวัง
ก่อร่างขึ้นมาใหม่ไม่สิ้นสุด แล้วจะต้องโจมตียังไง
ระวังข้างหลัง ลั่วลั่ว
หรือว่านั่นคือ
ฮึด ย่า ฮึด มันปกป้องแหล่งพลังงานอย่างมีสติ
นักเวทเคลื่อนย้ายทำให้สนามพื้นที่นิ่งได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว หรือว่าเจ้าจะ แต่เมื่อกี้เจ้าเคลื่อนย้ายสนามพื้นที่น่าจะยังไม่
สนามพื้นที่
ลั่ว
ลมจงหยุด
อย่าฝืนตัวเองไปไหนเลย ฝืนให้เคลื่อนย้ายพื้นที่ออกร่างกายเจ้าจะทนไม่ไหวเอา
หยุดนะ เดี๋ยวนี้นะ
ฮึด ย่า ระวัง ลั่วลั่ว เจ้าบาดเจ็บไหม
อืมขอบคุณนะ ว่าแต่ช่วยดึงข้าขึ้นไปก่อนได้ไหม
อืม
ฮะ นั่นคืออะไร
ดูเหมือนจะเป็น วิญญาณพินบอล ช่วงก่อนจะเสียชีวิตมีนักฝึกฝนบางส่วน นำพลังทางจิตวิญญาณสุดท้ายควบแน่นเป็นลูกปัดไว้ให้คนรุ่นหลัง หากโดนทับคือตายสถานเดียว แต่ก็ มีหนึ่งในหมื่นที่จะได้รับพรไม่เพียงแต่ไม่ตายยังได้รับพลังทางจิตวิญญาณด้วย
หนึ่งในหมื่นเหรอฮะเออ
เก็บไว้เจ้าอาจได้ใช้มัน
ขอบคุณนะข้าจะปกป้องให้ดี
ทางเข้าที่เรามาเหมือนจะหายไปต้องหาทางออกใหม่
เออ หยดน้ำมาจากไหนกัน
นี่คือ
ฮะเออ น่าแปลกไม่เปียกน้ำร่างกายถูกชะล้างด้วย ข้างใต้นี้ซ่อนโครงกระดูกปลาไว้เหรอ
ระวังหน่อยนะ
จะมีอะไรมาอีกเหรอ ดูเหมือนอยากจะชักชวนพวกเราเข้าไปเลยนะ
อืม เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
งั้นไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ให้ข้าสำรวจเส้นทางก่อนจะจากนั้นเจ้าค่อย
ผู้ชายตัวใหญ่อย่าทำตัวเป็นสาวน้อยไปหน่อยเลยตามข้ามาถูกแล้ว ที่นี่ คือห้องตำราลับเหรอ พวกเรามาถูกแล้วใช่ไหม น้ำไม้ลมไฟสายฟ้าตำราล้ำค่าต่างๆยังมี กฎการฝึกการเคลื่อนย้ายอยู่ด้วย หืม ตำราลับเล่มนี้พิเศษมาก
นั่นกฎการฝึกฝนการเคลื่อนย้าย
ฮะ งั้นพวกเราก็หาถูกแล้ว
นี่ข้าบอกแล้วว่ามีของพิเศษเชื่อหรือยังอ่ะ
ใช่เข้าใจเจ้าผิดแล้ว
คนที่หาตำราลับเจอนำกลับไปได้แค่เจ็ดเล่มเจ้าเลือกมาเถอะ
อืม ข้าไปดูทางโน้นหน่อย
เฮ้ยไม่คิดว่าหลังจากเลือกประตูผิดจะโดนสัตว์ประหลาดโจมตีจนแพ้แล้วถูกขัง
สิพี่ สิพี่ช่วยข้าเร็ว
ไม่มีประโยชน์แล้วข้างนอกไม่ได้ยิน
เฮ้ยวัสดุฟองนี้แข็งแกร่งมากดูเหมือนจะทำลายไม่ได้ด้วย
น่าเบื่อจะออกไปได้ตอนไหนกัน
ดีเลย นี่คือเล่มสุดท้ายแล้ว
ของข้าตำราลับของข้าหายไปแล้ว
นี่อาจเป็นพื้นที่เคลื่อนย้ายสองโลก พวกเราได้ตำราลับครบแล้วจึงถือว่าทำภารกิจสำเร็จ พวกเราออกไปได้แล้ว
ที่นี่คือทางลับแรกเริ่มมั้ง
ใช้ได้นี่ขนาดตำราลับจือหวีพวกเจ้ายังหาเจอ ฮะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ตำราลับการฝึกฝนรูปแบบไฟเอามาให้เจ้าโดยเฉพาะ
<laughs> บุญคุณนี้ข้าไม่ตอบแทนนะต่อไปข้าจะตอบแทนเจ้าด้วยการกระทำแล้วกัน
ข้าตรวจสอบมาแล้ว ประตูนี้เป็นประตูที่เห็นมาตั้งแต่แรก
เออใช่แล้วอันนี้ให้เจ้า ตำราลับรูปแบบสายฟ้า
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร เอาล่ะได้ตำราลับแล้วควรหาทางกลับไปได้แล้ว
พลาดโอกาสได้ของวิเศษ มีใครบางคนจะร้องไห้แล้ว
ตำราลับจือหวี ที่แท้ก็อยู่ในห้องลับนั้น ศิษย์พี่เจ้าก็แย่งไป
น้องเล็ก
ตำราลับนั่น ต่อจากนี้ เจ้าจะแย่งอะไรไปจากตัวข้าอีก ปรมาจารย์หลงอินเหรอ ข้าไม่ยอมยกให้เจ้าแน่ เป็นไปไม่ได้
น้องเล็ก
พี่ชาย
พี่จะเอาของที่เป็นของเจ้ากลับมาให้หมด เฮ้อ
เฮ้ยกลับไปจะไปบอกกับท่านปู่ยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแผ่นแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว เออฮะหรือว่าเวลาที่จือหวีออกทะเลจะสิ้นสุดแล้วต้องรีบออกไปแล้วไม่งั้นพวกเราต้องหลับไหลไปร้อยปี เออฮะ แย่ละว้า
พวกเราไปกัน
แต่ว่าดาวเหนือ
ไม่ตายหรอก
หนีเร็ว
พี่ชายช่วยช่วยด้วย
น้องสาวพี่มาช่วยเจ้าแล้ว ได้อ้ออ้อ
พี่ชายอย่าเข้ามานะ
ตรงไปทางนี้น่าจะออกไปได้ เจ้าวิ่งเร็ว
เจ็บจังเลย นี่มันอะไรกัน
พี่คะ
นี่คือถูกส่งออกมาแล้วเหรอ สนามแห่งนี้ เป็นที่แรกที่เริ่มเข้าไป ออกมาแล้วจริงๆน่าแปลกตำหนักจือหวียังดีอยู่เลยยังไม่ถึงเวลาสักหน่อย รู้แล้ว ฝีมือเจ้านี่เอง อยากสังหารข้าแทนน้องสาวเจ้าเหรอ
แค่ข้าเจ้าก็ไม่หายแค้นหรอก ข้าจะเอาของของน้องสาวข้ากับหนานกงหลิวอินกลับมาให้หมด
เจ้าบ้าไปแล้ว
พูดไปก็เท่านั้นเอาแค่เจ้าตายไปพวกเขาถึงจะคืนสู่น้องสาวข้า
แย่แล้ว เขาตั้งใจจะฆ่าข้าจริงๆ พลังนี้ มากกว่าของหลี่เหยาเหยาเกินหนึ่งขั้น ทำไงดี ควรทำไงดี
เก็บไว้เจ้าอาจได้ใช้มัน
เฮ้ย
บ้าจริงไม่มีโอกาสได้ใช้เลย แย่แล้ว
น้ำแข็งของข้าแค่ได้สัมผัสแล้วก็ไม่อาจเลี่ยงได้
ก็เลยใช้พื้นที่โจมตีใช่ไหม ถูกเล่นงานแล้ว
หนาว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  หนาวหนาวหนาวมากเลยนายท่าน ทำอะไรอยู่นะนั่นนั่นนะ
ได้ยินมาจากน้องสาวข้านานแล้วเจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่หนีเก่งด้วย เป็นแบบนี้เจ้าก็หนีไม่ได้แล้ว หืม เจ้านี่เจ้าเล่ห์จริงๆไม่มีประโยชน์หรอกน้ำแข็งของข้าไม่ใช่คนพลังจิตวิญญาณแบบเจ้าจะละลายได้ง่าย
หากเป็นไปได้ล่ะ
หรือนี่คือ
任你叫千百多嚣张，在我眼中你只是我的云。傲娇轻狂，是因为我在你身旁。任我晴时容颜热痴狂，我也只是那属于你的落。我的红尘也只愿意让你独享。原来相爱就是牵手绝不放开，原来一句话就能够翻江倒海，悲欢聚散无奈，也仍会期待。原来山盟海誓只求一个心安，原来有你在就敢向地老天荒，就算刀山火海，我也敢闯。